สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ มาค่ะ ผัดกะเพราค่ะ กับผัดกะเพรา ทะเลจ้ะใส่ ปลาหมึกกับกุ้งค่ะมาเผ็ดๆค่ะข้าวน้อยนึง <laughs> ชิมดูค่ะน่าอร่อยเลย ผัดร้อนๆค่ะดู ชอบมากค่ะ รสชาติยอด แล้วกะเพราบ่ค่อยมีค่ะแต่อัน ผัก บาชิโร่ ผักบาซิล หอมมาก ว่าสิกินเส้นก็ บ่ได้กินข้าวหลายมื้อแล้วค่ะ <laughs> กินแต่เส้นเลย บ่ได้กินข้าวหลายมื้อแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> ตอนนั้นยังบ่จ่อยอยู่เนาะ น้ำชาค่ะน้ำชา นี่ฝนตกต้องสีเย็นๆ อากาศ20กว่าองศา หอมมาก หอมมาก น้ำพริกหยวกนิดนึง ทำกินเองแซ่บๆเน้นๆนะ หนวดปลาหมึกกันหน่อยคักหน่อยเนี่ย วันนี้บ่มีเสียงแทรกค่ะทุกคนจ้ะวันนี้ไปโรงเรียนแล้วค่ะ อันนี้มีอาหารกลางวันก็เลย เลิก2 โมงนะเมื่อวานนี้เลิกเร็ว ครับ จานโต กินน้ำลายเนี่ยบ่เกิน 3-4 ตัวนะคะเอาใส่เนาะ ไม่เน้นข้าว นั่นกับ <laughs> ฮ้อนแล้วเด้อบัดนี้ หนังเก่า <laughs> ในมือครับ <laughs> ครับแห้ง ปลาหมึกหนวดน้อยๆ สงสัยโตมันเขาเอาไปเฮ็ดซาชิมินะจ๊ะ มันตัวเป็นตัวหั่น เปิดแอร์ก็หนาวหั่นแม่จ้ะ มันอุณหภูมิต่ำเนาะ 20 กว่าองศามัน แล้วทำสิอ้าวอะ อ้าวฝน เอาผัก <laughs> เอาพริกเต้น <laughs> กินข้าวในรอบอาทิตย์หนึ่งบ่ฮะ กินข้าวล่าสุดมื้อใดก็บ่ฮู้ จำบ่ได้แล้วค่ะ ข้าวเหนียวมื้อนั้นเนาะ มื้อนั้นเนาะ มื้อไหนฮะ อาทิตย์จันทร์ค่ะ ข้าวเหนียวญี่ปุ่นอาทิตย์ นอกนั้นกินแต่เส้นจ้ะ มันก็จะเหี่ย <laughs> ตักไปตักมาแล้วมันสิโดดใส่เจ้าของแล้ว เขาบ่ได้ใส่ส้อม กะเพราถาด <laughs> กะเพราถาดเน้นกับ พอคำไหนก็แซ่บค่ะทุกคนจ้ะ อืม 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 แซ่บมากค่ะ นี่ก็ย่อย หมูก็ย่อย น้ำเต็มๆ แซ่บเลย แซ่บไปค่ะทุกคนจ้ะ พอกินพอแล้ว <laughs> เป็นไง แป๊บเดียวค่ะ เรียบร้อย แซ่บมาก โอเคค่ะ วันนี้แม่จังขอตัวอีกตามเคยค่ะทุกคนจ๋า ขอบคุณมากนะคะที่รับชมค่ะ น้ำหก ขอบคุณมากค่ะที่รับชมค่ะ เริ่มฮ้อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ